สาวท้องแรกนะครับเนาะอ่ะตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ แบ่งอะพี่เอาแปดสิบครับผม
ตัวนี้แปดสิบนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอานี่แหละใครอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับคู่นี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับเด้อกับเอสารคามฟาร์มวัวครับพี่น้องมื้อนี้ใครอยากจะได้งัวงามๆฟลิปใหญ่ๆแดงๆสุดโตนะครับพี่น้องครับกะมีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมอีกแล้วกะมีงัวแม่ลูกงัวทองหัวโล้นหลายโตเด้อครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้อ่าราคาสิมาแบบใดนะครับพี่น้องครับ Boonchoo กะสิพาพี่น้องนี่มาเลือกมาชมเอาในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับนี่หัวโล้นนี่มีให้หลายโตเด้อครับเด้อ พิกัดนะครับกับยุทีบ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเอานี่แหละใครอยากจะได้งัวดีๆนะครับพี่น้องสวยๆงามๆกะจะพามาเอากันในคลิปนี้สำหรับ อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่หกสิบหกเลยนะครับเด้อเอาบ่เสียเวลาครับกะสิพาพี่น้องนี่มาเบิ่งงัวกันเลยนะครับก่อนอื่นก็จะไปพูดคุยทักทายครับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่า
นี่ก็มีแม่ทองมามันแปดแม่บ่
ท้องหลายเมอยู่นะครับเนาะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไหมครับทองเจ็ดแม่ครับซื้อสองในสามโค้มหนึ่งครับผม
อ่ะมีสองในสามพร้อมนะครับเอาทั้งอ่าเอสารคามจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับมานี่
ครับผม เอาตัวนี้พี่เนาะเอา
เอาตัวใหญ่ๆล้วนตันๆนี่แหละครับพี่น้องครับตัวอ่าใหญ่ๆนี่บักไอแข็งๆตันๆนี่ตัวนี้ท้องพอไหนครับ
แม่นครับ ตัวนี้ท้องอ่า กาเลตเคแปดครับผมเป็นลูกของ ซี วาย ครับตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกของอ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวเบิ่งอายุกันเนาะ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เกิดวันที่อ่าสิบหกพฤษภาคมปีหกสามนะครับพี่น้องครับท้องกับกาลิต เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่สองเมษายนหกห้านะครับกำหนดคลอดกับวันที่สิบสองมกราคมหกหกนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอ่างัวกันนะครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้อ
เอาเบอร์โทรกันป่ะพี่
เดี๋ยวจะพาเออเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยครับ
ครับผม อ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปดอีกเบอร์หนึ่งพี่บุญชูกับนั่นแหละครับผม
อ่าศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์หกสอง แปดแปดเจ็ดแปดแล้วก็เฟซบุ๊ก
ครับอ่าเฟซบุ๊กเอสารคามสารคามครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์กับทั้งสองเบอร์เลยครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย เด้อครับพี่น้องครับงวดสาวทองแรก
ครับ
อ่าทองกับ เค เอฟ หกแปดนะครับตัวบักใหญ่อ้วนๆเลย
ครับทอง ทองหาเดือนพี่นะหาเดือนก่อน
ท้องจะเดือนละครับ
ทองหาเดือนก่อนเหรอพี่
หาเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้ออ่าโอ้ยหัวตั้งพี่ครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าทางหน้าด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะตัวใหญ่ๆอ้วนๆตันๆนี่ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าเลยพี่ครับผม
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆอ้วนๆตันๆเลยนะครับเนาะอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับเด้อ
โคขางง่ายๆพี่มือชู
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดิพาเบิ้งไอ้ทางนี้นะครับเนาะ อ่ะกกหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง <coughs> เบิ้งเงาหางโค้นหางเด้อครับพี่น้องเออเบิ้งอ่าด้านนี้ครับชัดๆเออยกข้อขึ้นมานี่ นี่นะครับเด้อหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับเนาะ
ครับ
แสนสองหมื่นสามพันสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับ
ครับร้อยสี่สิบห้าบวกกับพี่ครับ
อ่าเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ขอบหูดำๆให้เบิ้งตะหนอกครับแล้วก็ผมให้เบิ้งอ่า กกหางนะครับพี่น้องครับกกหางบักใหญ่เลยนะครับเนาะโค้นหางนี่บักใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำๆสนิทนะครับพี่น้อง อ่ะนี่แผ่นหลังนะครับเด้อ อ่ะ
งามครับครับแม่นี่หนาตึกเลยครับ
นม ตัวนี้มีบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
หนาบักใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะให้เบิ้งส่วนหน้าครับพี่น้องครับบัดนี้เดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนหน้านะครับเบิ้งไกลๆไปที่ละหม่องนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะเออ มะพร้าวบักใหญ่เลยพี่น้องครับนี่ขีบเล็บก็บ่มีปัญหาครับตัวนี้ อ่ะเบิ้งชัดๆไปอ่ะ อ่ะเบิ้งท่าเดินท่ายางนะครับบัดนี้เออเดินหน้าไป อ่าเดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าแล้วก็เออ ตีซ้ายมาบัดนี้ให้เบิ้งข้างท่านนั้นน้ำนะครับเนาะ อ่ะให้เบิ้งเห็นทุกข้างครับพี่น้องครับ นี่เบิ้งท่าเดินท่ายางนะครับเด้อเอา หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่ๆตันๆแบบนี้เบิ้งดากเบิ้งจิ้มเบิ้งท้ายครับพี่น้อง อ่ะนี่อ้วนใหญ่ตันนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับ
ครับพี่เอาโคมแม่ลูกเลยครับผม
สองในสามโคมนี่หรือเปล่า
สองในสามเลยครับผม
อ่ะ
ลูกเก่งพี่ครับ
โคมนี่ เป็นแม่ลูกบักยาวด้วยครับไม่รู้ว่าลูกพ่อใดด้วยครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกเป็นลูกสามหนึ่งทองสามหนึ่งครับพี่ครับผม
อ่ะอันนี้เป็นลูกของอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องครับเอาไอ้ตัว
ครับผม
ตัวนี้เกิดหนึ่งกุมภาพันธ์หกหานะครับตัวยืนอยู่นี่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง วันนี้ แม่นี่ท้องไอ้กับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมวันที่สิบเมษายนหกห้ากำหนดคลอดกับสิบห้าธันวาคมหกห้าเอาปลายปีได้กินน่องอีกครับพี่น้องครับ อ่ะแม่
สี่เดือนแล้วครับผม
สี่เดือนแล้วแม่ก็ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้องตัวนี้อ่ะ
ครับ แม่แง่เลยครับผมลูกงามๆครับพี่
ลูกที่ใดครับในท้องนี่
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องตัวอ่าลูกตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
ดูตัวลูกตัวนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับสองในสามนี่
คู่นี้เปิดไว้ใส่ละครับใบผม <laughs> หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับผม
แสนสามหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับอันนี้ซื้อสองได้สามนะครับเด้อลูกในเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผมพี่น้องเห็นมาเดี๋ยวที่ไรใส่กันกับแม่ให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
แม่ง่ายครับนะครับผมแม่ร้อยห้าสิบบวกครับผม
อันนี้ แม่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งเอาหางเบิ้งอ่าถ่ายของลูกก่อนนะครับเนาะอ่ะนี่แหละแม่ กะบ่มีตำหนิที่นะครับเนาะคู่นี้
บ่มีครับผมนมติงอย่างกับบ่มีครับ
อ่ะนมติ่งไม่มีเด้อครับพี่น้องครับ เออมาทางนี้ลูกมา
ซื้อสองในสามลูกเด็ดเด็ดแม่ใหญ่ๆเลยครับผม
นี่ลูก นี่ลูกเด็ดๆนะครับพี่น้องครับคูนี่ สองได้สามอย่างใหญ่นะครับเนาะอ่ะเบิ้งมุมของกวางน้ำครับผมกะเบิ้งแล้วกะว่าน่าจะมีตำหนิอย่างนะครับเนาะคูนี่เนาะ
บ่มีครับผมครับรับประกันตำนี้ให้เลยครับผม
รับประกันตำหนิให้นะครับเด้อเอาเบิ้งทายยางยางเดินลูกเดินเดิน
นี่แล้วลูก
เดินเดินเดินเห็นเบิ้งทาก้าวขาทกขานะครับเด้อ เบิ้งจิ๋มนะครับเนาะจิ๋มดำๆนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวแม่นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละใครอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับคูนี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางนะครับพี่น้อง เงาหางค้นหางเนาะเออ ทางคุณลูกไปบังแม่
เปี้ยแม่ดีขนาดนี้พ่อจากขางแม่เลย
นี่เด้อครับเด้อ เอานี่แหละครับ ผมช่วยติญาเห็นทายยางนะครับพี่น้องครับนี่มันยังสิได้เห็นชัดๆอ่ะ
เพิ่นเฮ็ดเขามาเมื่อวานนี่ครับเพิ่นเลยบ่ค่อยเห็นไผจับเฮ็ดเขาให้เมื่อวานนี่ครับผม
นี่ โอ้เต้เพิ่งเห็ดเขาไหมนะครับพี่น้องครับเอาคูใหญ่อยู่หรอครับพี่น้องครับเห็นว่าชัดมาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่งอ่ะกีบเรียบกับบ่มีปัญหานะครับเด้อคูนี่สวยๆเลยเดี๋ยวภาพเบื้องตัวต่อไปครับ
ครับผมนี่ครับหัวโล้นนะครับ
ตัวต่อไปหัวหลุดใหญ่ๆยาวๆเลยครับพี่น้องอ่า อ่านี่นะครับเด้อตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงทองครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ตัวนี้ลูกพริกแดงนะครับพี่น้องครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อเอานี่ตัวนี้เห็นอ่าชัดแล้วพี่น้องครับขวางแดดดีเลย อ่า ลูกของอ่าพริกแดงกันบ่
ครับผม
ลูกของพริกแดงท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเกิดสิบแปดธันวาคมหกสามนะครับตัวนี้ บัดนี้กะ อ่าผสมนี่สิบเจ็ดมิถุนาหกห้ากำหนดคลอดกะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาหกหกตัวนี้เบื้องเราก็เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ
ครับลูกแรกครับผม
อ่าสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้มันร้อยสี่สิบ หกสี่สิบเจ็ดพุ่นละพี่ครับเนาะ
เอาร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับเป็นโลนธรรมชาตินะครับตัวนี้ลำตัวบักยาวครับพี่น้องครับขอบหูดำๆเดี๋ยวถ่ายเบื้องส่วนหน้าก่อนนะครับเด้อนี่ส่วนหน้านะครับพี่น้องเห็นบ่เออนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ
ครับร้อยสี่สิบห้ากว่าครับผม ครับ ครับรถธรรมชาติครับ
อ่ะนี่แหละขอบหูดำๆนะครับ อ่ะนี่แหละรูปเล็บอ่าแข้งขานะครับพี่น้องครับ อ่ะเบื้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันครับ
แสนสองหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันกับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
อ่าลำตัวยาวๆพี่น้องนี่แหละผู้ใดมักง่วยใหญ่ๆงามๆนะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาอยู่นี่เลย อ่ะนี่ จิ๋มถ่ายนะครับพี่น้องครับ นมกับบ่มีติ้งนะครับพี่น้องครับหางบ่ดอกนะครับเด้อหางบ่แซมครับผม
บ่มีครับผม
อ่ะ อันนี้ครับเด้อเอาบนขวาไปทางบนครับบัดนี้ให้เบิ่งทายยางไปน้ำพี่น้องครับ เดินเดินเดินขวาขวาไปเลยอ่ะเบิ่งทายยางขวาไปเออนี่นะครับอ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับผม อ่ะจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะนี่ อ่ะอยากได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ เอานี่เบื้องแผ่นหลังครับผม อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับตำแหน่งตำแหน่งเอาดูใกล้ๆไปเลยครับผม อ่ะ นี่ราคาอีกเทื่อครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันครับ
แสนสองหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับพูดคุยต่อรองเอาเบอร์โทรกับยุหน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้อง อ่ะอยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมมาเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่เบื้องถ่ายเบื้องจิ้มเห็นชัดไปพี่น้องครับนี่จิ้มดำสนิทนะครับเด้อนี่ อ่ะ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งโตต่อไปกันครับพี่น้องครับ
เอาแม่ยักษ์เลยครับผม
แม่ยักษ์ใหญ่นะครับตัวนี้ก็สิบร้อยหกสิบที่ส่วนสูงพี่น้อง
<coughs> ร้อยหกสิบแล้วครับว่าครับพี่
เออ ตัวบักใหญ่เลยนะครับเด้อตัวนี้
ครับ
อ่ะ ตัวอย่างใหญ่อันนี้เบิ้งเราเป็นงัวสาวป่ะนี่
งวดสาวทองแรกครับผม
นี่หน้าตาสดใสอยู่ครับพี่น้องครับเป็นวัวอ่าสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูที่อวยให้ข้าวด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวอ่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเออนี่ นะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ทองกับ อ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ตัวนี้ท้องกับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่แหละ ผสมวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาปีหกห้ากำหนดคลอดกับสิบมีนาหกหกนะครับเด้อเป็นง้วนนี่สูงสูงใหญ่ยาวนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่ยาวครับผมปานรถไฟครับพี่
สูงใหญ่ ยาวปานรถไฟนะครับพี่น้องครับนี่แหละสาวท้องแรกนะครับเนาะอ่ะตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ แบงอะพี่เอาแปดสิบครับผม
ตัวนี้แปดสิบนะครับพี่น้องครับงัวตัวบักใหญ่นะครับเด้อ
ครับผม ครับซื้อใช้ว่าอะไรพี่ง้อแม่นี่แปดสิบเนี่ย
อ่ะงัวสาวท้องแรกพร้อมผู้ใดมักงัวโครงสั่งใหญ่ๆร้อยใส่ร้อยหกสิบนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลยขอบหูดำดีนะครับเด้อแข้งขาขอขาดำแล้วก็พวกกีบริบนี่บ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับนี่
ตัวบอกใหญ่ครับร้อยหกสิบเลยครับผม
ดูใกล้ๆดูชัดๆไปเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะมันตัวใหญ่พี่น้องต้องยาวมาไกลๆอยู่ไหนยังเห็นเต็มตัว
มันตัวใหญ่ครับ
มันตัวยาวนะครับเนาะเออนี่นะครับแปดสิบพี่น้องครับ อ่ะเบื้องทางไทยครับพี่น้องวันนี้ ไทยนี่ นี่นะครับจิ้มดำสนิทคือกันครับพี่น้อง นมกับบ่มีติ่งหรอกเนาะตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผม
บ่มีเด้อครับพี่น้องครับ เออเออขวาปลายครับผมให้เบื้องไทยยางทาเก้าขานะครับเนาะ ตัวใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้องครับเบื้องเทียบกับผู้สูงนี่สูงไอ้ผู้จูงนี่สูงร้อยเจ็ดสิบเด้อครับพี่น้องครับนี่เบื้องอรรถ
ใหญ่ครับครับ
นี่ตัวใหญ่แปดหมื่นเองครับพี่น้องครับตัวนี้
พูดแล้วครับ
เด็ดเลยนะครับพี่น้องครับนี่จัดว่าเด็ด เห็นสีชัดๆเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ หลังตรงเบื้องนี่นะครับเนาะกระโดดความสูงหัวกันร้อยเก้าสิบสองเมตรพุ่นละพี่น้องตัวนี้นี่ อ่ะ เด็ดๆเลยนะครับเนาะ พวงหางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับเด้อหางยาวดีอยู่ครับพี่น้องอ่ะบ่รู้ว่าจะเห็นบ่ อ่ะเอาดูชัดๆครับผม นี่ค้นหางเงาหางบรรทัดหลังนะครับ เอาอันนี้แปดหมื่นนะครับต่อรองเอาครับผมพี่น้องอ่ะหัว อ่ะหัวรถยังเหลืออีกหลายตัวอยู่นะครับผม ตัวต่อไปครับ
เอานี่ครับผมลูกซีไว้เลยครับหนาๆ
เอา ตัวนี้ลูกซีไว้นะครับเนาะอ่ะ เอามาลูกลูกซีไว้นี่เนื้อหนังหนาดีครับพี่น้องครับเบื้องหนังข้อก่อนเลยตัวนี้
ในสาวทองแรกว่าในหอดสองปีจะตัวครับผีอยู่เนี่ย
สาว อันงดท่านถึงสองปีมั้นี่
<laughs> ครับ
เออหน้าตาสาวๆอยู่ท้องหรอไหม
ครับ
ท้องไอ้ท้องก็พอได้ครับ
ทองครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับผมทองสี่เดือนนะครับสี่กว่าสี่เดือนกว่ากันเลยครับ
ตัวนี้เป็น อ่ะตัวนี้เป็นลูกซีไว้นะครับเด้อเดี๋ยวผมที่อ่านนั่นใบถ้าเกิดในทางหลัง เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกสามนะครับพี่น้อง วันนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้ออ่ะมีใบมีหลอดไห้ผสมวันที่สิบสี่เมษายนหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบเก้าอ่ามกราหกหกอ่ะตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเกือบร้อยสี่สิบห้าพี่ครับ
อ่ะประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แดงดีนะครับเด้อเนื้อหนังหนาๆเลยครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวท้องแรก
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับมาหาวัวสาวไปจะไงให้ลูกได้อีกหลายปีนะครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อตัวเอาเบิ้งไกลๆเลย เหลี่ยมหยาบๆครับพี่น้องครับ นมกับบ่มีติ่งนะครับเด้อนมนี่เห็นบ่อ่ะกีบเล็บก็ดีๆอยู่เด้อครับพี่น้อง อ่ะพวงหางกับดำๆปืดๆเลยนี่ กีบเล็บหน้านี่ปานมาแต่งไว้ครับผมอ่ะ หูสั่นนะครับพี่น้องผู้ใดมักหูสั่นๆแล้วก็บดๆนะครับพี่น้องครับนี่อ่ะเบิ่งหูสั่นๆนี่แหละครับพี่น้อง
หัวสันเลยครับผม
อ่ะนี่เด้อ
กกหางใหญ่ๆ
อ่ะ นี่นะครับเด้อเอาซ้ายมาครับบัดนี้
มาดูปะ
เออ
เดิน
ซ้ายด้วยความเออก็ได้เบิ่งให้เบิ่งหางเบิ่งท้ายนี่งอหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องแล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม อ่ะเบิ่งเต็มโต โตใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งไอ้ในกล้องอาจสิว่าบ่ใหญ่เด้อครับเด้อเบิ่งโตจริงๆนี่โตใหญ่นะครับเนาะนี่เงาหางใหญ่ๆสีดำๆสนิทนี่แหละครับผม
ใหญ่ครับผม เนื้อหนังดีเลยครับงัวหน่อยตัวนี้
อ่ะนี่ แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ
ไปพัฒนาเลยครับผม
แผ่นหลังยางแตกเลยอ่ะ นี่รูปร่างหน้าตาขอบหูดำหน่อยดำหลายเดี๋ยวมันช่วยสอยเบิ่งกับคักพี่น้อง อ่ะดำมาคักเลยล่ะเห็นบ่นะ อ่ะนี่เด้อเอาใครอยากจะได้ลูกซีไว้ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องครับตำนี้บ่มีหรอกครับ อ่ะนี่เด้อตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปตัวไหนครับ
ครับผมงัวเอฟครับพี่บุญชู
โอ้ตัวนี้เป็นงัวเอฟใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับหัวโล้นบักยางใหญ่เลยเด้อครับเด้อตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเนาะ วัวเอฟไซส์ใหญ่นะครับเนาะ เอา ตัวนี้อ่าท้องกับพ่อไหนครับ
<coughs> ทองครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ อ่ะงัวหัวโล้นตัวนี้เป็นลูกของโอ้เป็น เป็นงัวเอฟนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า เกิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันสิบเจ็ดท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่สิบห้ามกราคมหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ยี่สิบห้าตุลาหกห้านะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะเออ
ท้องหลายเดือนเลยนะครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ท้องหลายเดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะแดงดีนะครับสูงกับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกได้ดอกตัวนี้ตัวใหญ่ขอบหูดำลึกดีสีแดงดีหางยาวนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะเออนี่ยืนยงยกใหญ่ๆ
งามครับงัวตัวนี้
งามนะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
งัวเอฟ ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับผม
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันคือสูงใส่ร้อยห้าสิบนะครับเด้อพี่น้องงัวหัวโล้นแล้วก็เป็นงัว เอฟ หนึ่ง พร้อมนะครับพี่น้องครับให้ลูกมาแล้วจักโตครับตัวนี้
ลูกสองในท้องครับผม
ตัวนี้ลูกที่สองนะครับเด้ออยู่ในท้องนี่ครับผมตัวบักใหญ่นะครับเนาะนี่เดี๋ยวจะพาให้เบิ้งอ่าทางหน้านะครับพี่น้องครับขอบหูนะครับเนาะเออนี่ขอบหูดำลึกเลยนะครับหัวโล้นให้แล้ว อ่ะนี่ขอบหูนะครับเนาะ
ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่มีมีลูกไปเบิ่งพร้อมไหมครับลูกสาวเพิ่น
เห็นปะ โอ้นี่นะครับ
ครับ
ลูกไอ้ลูกเพิ่นงามมาสั่นพี่น้องครับลูกตัวแรก
ครับพอดีขายแสนสองมาก็เลยเบาครับ
<laughs> เลยบอกเอาตาแมมติดทองมา
ครับเอาแตแมวมาเนี่ยครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ อ่ะนี่นะครับเด้อ นี่หมายเลขเบิ้งกีบเล็บเบิ้งแข้งขาครับผมดูใกล้ๆดูชัดๆไปเลย อ่ะนี่แหละพ่วงหางครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่รูปร่างนะครับนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับบ่รู้พี่น้องเห็นบ่ อ่ะนี่นะครับเด้อเอาเบิ้งทายย่างกันเลยครับเอาวุ้นเอ่อซ้ายพุ่นก็ได้ อ่ะเดินไปเลย เบิ้งทายยางนะครับพี่น้องครับ ดูท่าเดินนะครับเนาะ อ่ะเดินเดินเออตรงไปเลยแล้วก็ตีใส่มาครับอันนี้เออไหนเบิ้งทายยางขาบ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวบักง่ายครับผมตัวต่อไปครับผม
ครับผมนี่นะครับพี่
เออตัวนี้เด็ดเลยตัวนี้ครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้ไอ้งวด ท้องคือกันนะครับหัวโล้น
ทองครับผม
ตัวนี้ท้องพอไดครับ
ทองครับเคสามเหมือนกันพี่ครับเป็นลูกของสติงเล่ครับผม
ตัวนี้ลูกสติงเลท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับลูกสติงเลนะครับเด้อ อ่าเกิดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาหกสาม แล้วก็ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง <coughs> ผสมวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาหกห้านะครับเนาะกำหนดคลอดกับสิบสี่มีนาหกหกนะครับพี่น้องครับ นี่อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตีมันลอยซี่เกือบร้อยสี่สิบห้าพี่เนาะครับ
เกือบร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับตีตีตั้มๆมาพี่ครับผม
ตีตั้มๆไห่นะครับพี่น้องครับ
ครับสวยครับเบสาวทองแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับเด้อ
สวยเบนี่สวยครับผม
พวงหางหมกเง้านะครับพี่น้องครับเออนี่เด้อพยากจะได้นะครับเนาะนี่แหละเงาหางถ่ายนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ อ่ะเดี๋ยวเบิ้งนมกันพี่น้องครับนมก็หนึ่งสองสามสี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แสนสองครับผม
แสนสองนะครับเด้อพี่น้องครับเอา
งามมีดีครับงามแม่นี่ครับผม
ตัวนี้นะครับเด้อเอาขยับหน้านิดนึงครับ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่หนึ่งแสนสองหมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับอ่ะบ่มีตำหนิเดี๋ยวให้พาเบิ้งอ่าส่วนหน้าหูนะครับพี่น้องครับนี่ หน้าสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่ หูสั่นๆนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้งหูให้เออนี่ นี่นะครับเด้อกีบเรียบกับสั่นๆเลยนะครับเนาะ อ่ะเอาด้านหน้าขางนั้นนะเบิ้งนะครับนี่เดินหน้าไปก่อนก็ได้เออ ใส่เห็นสองขางนะครับพี่น้องครับเดินหน้าไปแล้วก็ อ่ะนี่นะครับ อ่ะแสนสองนะครับพี่น้องครับตัวนี้สวยๆงามๆเลยนี่แหละ
ครับ สวยเลยครับผม
อ่ะ สวยมากนะครับตัวนี้เนาะอยากได้มาเอาครับพี่น้องอยู่ที่เอสารคามฟาร์มวัว อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังเบื้องนอกนะครับเด้อ ตั้งดีอยู่ดินี่
ขาเงี้ยครับขาหน้าขาหลังงวดสาวทองแรก
นี่ อ่ะสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ อ่า ตัวต่อไปครับผม
ครับสุดท้ายเลยครับผมแม่ใหญ่ครับผม
ตัวสุดท้ายให้ไล่แม่บักใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ต้องบอกว่าสูงนี่ สูงเกือบเกือบร้อยหกสิบอ่ะพี่น้องนี่ นี่นะครับเด้อเอาเอาใส่มานิดนึงครับผม ใส่มาทางนี้ อ่ะดึงใส่เออดึงมานี่จะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะดึงมาอีกดึงมาอีก
เสียงมันสั่นเลยพี่
ไม่ยังดอกเออดึงมาอีกเออดึงมาอีกดึงมาอีกเออนี่ท่านี่ครับผมเอาตัวนี้ ท้องกับพอไดครับ
เป็นลูกสาวฮุตตันทองกับอ่า ไอเปรูครับผม
อ่ะเป็นตัวนี้เป็นลูกลูกฮุสตันนะครับพี่น้องครับลูกของฮุสตัน
เค เอฟ เค เอฟเจ็ดสองครับพี่เนาะ
อ่ะ ท้องกับไอ้สีประดู่ เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเดี๋ยวเออเบิ่งเอาตะมือก็ได้พี่น้องเนาะวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกห้า กำหนดคลอดกับ ยี่สิบเก้า มกราคม หกหกนะครับพี่น้องครับนี่ไอ้สีประดู่นะครับเด้อเห็นว่าเป็นลูกของฮุสตันเกิดวันที่ ห้า เมษายน หกสาม อ่ะตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวลูกลูกแรกกันบ่เออ
ลูกแรกครับผมเมษาทองแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับเด้อพี่น้องครับตัวบอกไงเออนี่นะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับผม
แสนสองหมื่นห้าพันเออเอาหนามาใส่มันนิดนึงครับเออหนาเออแสนสองหมื่นห้าพันนะครับตัวบักใหญ่บักยาวด้วยพี่น้องครับ
สวยครับครับง้อแม่นี่ครับผม
ยาวค่าคักแสนสองหมื่นห้าพันเดี๋ยวให้เบิ้งอ่าตะหนอกใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับตะหนอกใหญ่ๆนี่ตรงกับอ่าไล่หนาขาหนานี่ครับกีบเล็บกับบ่มีปัญหาครับดีๆอยู่อ่านี่นะครับเบื้องด้านข้างก่อนนะพี่น้องเด้อแสนสองหมื่นห้าพันสาวท้องแรกล้มกับซี่หัวอยู่เด้อครับผม
คำ
อ่ะนี่หางบักยาวเลยตัวนี้พี่น้องเงาหางกับบักใหญ่บักใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับนี่เงาหางใหญ่เด้อครับเด้อนมสี่หัวอ่ะแผ่นหลังนี่อ่ะนี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งอ่าทายยางตีขวาพุ่นกันเลยครับเออเดินไปนะครับเนาะเห็นทายยางนะครับทาเก้าขาโอ้เพิ่นผูกเสียกอยู่ไปเลยพี่น้องว่าไปหนังไปหนังไปหนังเออไว้ไว้ขวาไปเลยก็ได้ครับไว้ขวาไปเลยนี่ของขาอ่ะขานี่เอากันเดี๋ยวผมยางมากขานี่มันติบ่บ่ชัดนะพี่น้องครับอ่ะดีเป็นที่นะครับเด้อผมที่ย้อนแสงนะครับเนาะอ่ะนี่ให้เบื้องด้านหน้ากันครับผมอ่ะดูด้านหน้าเด้อครับพี่น้องครับชัดบ่อ่ะมุมย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอานี่นี่นะครับเนาะอ่ะเอาเอาหันมาทางนี้ครับขวาก็ได้อ่ะนี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมหาอวยขังดีกันพี่น้องอ่ะอ่ะนี่เด้อครับเด้อโอ้ยให้เห็นข้างนั้นผมไปมันที่มืดเพราะยังอ่าอ่ะนี่นะครับก็จะเห็นข้างนี้นะครับพี่น้องครับนี่แดงดีบ่มีแป้วบ่มีปานนะครับพี่น้องครับทางนี้ก็ได้อ่ะตัวใหญ่ๆอย่างใหญ่เลยตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับเด้ออ่ะหางยาวๆครับนี่แหละพี่น้องมักตัวไหนชอบตัวไหนเมื่อเลือกเอาเด้อครับยูเอสารคามฟาร์มงัวครับพี่น้องครับก็มีงัวมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนี่หลากหลายพันธุกรรมดีๆทั้งนั้นครับพี่น้องเอาจังในคลิปนี้ก่อนที่ปิดคลิปอยากจะพูดอย่างถึง
เสียงพวกเสียงสันครับผม
เอฟ ซี บ่ครับ
ครับผมครับโอเคมีฝากบอกนี่ครับผมอ่ามีผู้หนึ่งครับขอมาอันคุณอันวิเชียรปัดคำเนี่ยครับผมคันของใจเนี่ยกะเบอร์โทรกับมีอยู่อยู่ในคลิปครับโทรมาหาผมเลยครับบ่ต้องไปคอมเมนต์แบบเสียเสียหายครับผมมันมันบ่แม่นครับบางทีมันไปคอมเมนต์ว่าทุกมื้อนี้ขายแพงขึ้นมีแต่คนโง่ล่ะซื้อแบบนี้บ่ต้องไปคอมเมนต์ครับผมมันมันมันเสียเจ้าของมันมันเสียเจ้าครับผมเนี่ยผมอยากฝากบอกมันบ่แม่นว่าคลิปเดียวคุณเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ถูกถูกคลิปมันมันบ่ถือครับผม
ครับ ครับ
การทำมาหากินครับผมมันมันบ่แม่นนะพี่เนาะ
ครับ
ครับหมายความว่าก่อกวนว่านี่มันมันแม่นครับมันก็ทุกคนมันก็มีการศึกษากันทุกคนหรอกครับบ่แม่นสิมาเฮ็ดอยากคอมเมนต์จังไดก็คอมเมนต์จังซี่ครับผมก็ฝากบอกครับคันว่าของใจหยังหรือว่า
ครับ อืม
จังไหนเฮาสองคนบ่บ่บ่หูจักกันบ่เคยว่ากันโทรมาคุยกับผมก็ได้ครับผมโทรมาคุยครับเนาะว่าเออเป็นหยังเป็นหยังดีครับของแกหยังเองผมก็สิได้อธิบายฟังหรือว่าคุณของแกงผมก็โทรมาหาผมครับโดยที่ว่าไม่รู้จักกันครับแต่มาคอมเมนต์แบบนี้
ครับ อ่า อ่า
มันมันบ่ใช่ครับผม
นี่นะครับเด้อ
ครับผมก็ขอฝากบอกครับอ่าที่ว่าคนคอมเมนต์ให้ดีๆก็ขอบคุณครับผม เอฟ ซี ทั้งหลายครับผมอ่างัวมูนี่ครับหัวโลดมูนี่ครับมันมีงัวแสนขึ้นครับบ่มีครับงัวถือๆครับผม
อ่า ครับ
มูนี่เอาไหมครับผมซื้อให้แสนหนึ่งนี่สิครับ
อ่า
งัวไงสิผมซื้อให้ตัวละแสนเลยครับบ่ได้คุยครับมีมีสิบตัวมียี่สิบตัวผมก็ซื้อให้ครับ
ครับ ครับ
ตัวตัวละแสนครับ
อ่าถ้าแบบนี้เนาะ
แบบนี้ครับแม่นครับมีไงสิครับบ่ต้องว่าแพงจังซี่ครับมีบอกผมผมไปซื้อครับผมไปผมไปเรียนเอาอุบลอำนาจยโส
เออ
พุ่นครับอ่าชัยภูมิครับมันไม่ไปไกลๆเลยครับไปเรียนเอาเอาง้อนี่ครับผม
ครับ อืม
ขันมีอยู่ใกล้ๆบอกผมครับผมไปยกข้อไข่เลย
อ่ะ
ครับผมนี่ครับ
นี่ครับ
ครับผมใครว่าแพงกะว่าพานไปเมืองเจ้าอื่นครับเจ้าเงินถือกะซื้อครับผมอันนี้ไม่ไม่ได้บังคับให้ซื้อเพราะว่าเป็นเงินท่านท่านชอบตัวไหนตัวไหนท่านท่านค่อยๆซื้อ
อ่ะ ครับ
ครับผมอ่าขอขอขอฝากบอกไปสักนิดครับผม
อ่ะ นี่นะครับ
ครับพี่
สำหรับคลิปนี้บุญชูก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม